พบกับการเรียนออนไลน์ของโรงเรียนกุมุทมาศชั้นอนุบาลปีที่ 2 บูรณาการภาษาไทย สอนโดยคุณครูสุนิษาชิตประเสริฐ วันนี้นะคะเราจะมารู้จักกับสระอุกันค่ะเด็กๆค่ะสระอุนะคะออกเสียงอุ เอาละไปฟังเพลงสระอุสนุกๆกันเลยค่ะ
มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย เสียงอุนั้นเป็นเสียงสั้น อุนั้นช่างเขียนง่ายได้ เขียนสระอุ อยู่ล่างไง ตรงส่วนท้ายพยัญชนะไทย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย คำอุมีตัวสะกด ไม่ลดเดินมาเรียงราย กุ้มมุมนุ่มชุ่มชื่นใจ เป็นคำไทยที่มีเสียงอุ มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย มาสิมามาดูสระอุ ยุจุดุสระอุเรียงราย
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราฟังเพลงสรุสนุกแล้วนะคะ เรามาสะกดคำที่มีสระอุนะคะ ในหน่วยมารยาทไทยกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆค่ะ ก่อนอื่นนะคะสระอุนะคะ เป็นสระที่เด็กๆต้องเขียนไว้อยู่ด้านล่างพยัญชนะนั่นเอง เห็นไหมคะ อยู่ด้านล่างพยัญชนะนะ เอาละคำแรกที่เราจะสะกดกันค่ะ จากภาพค่ะเด็กๆค่ะเวลาเรานะคะ มาไหว้พระท่านนะคะ ก็ต้องจดที่วางคิ้วนะคะ แล้วก็ต้องพูดว่าสาธุใช่ไหมคะ งั้นเรามาสะกดคำว่าสาธุกันค่ะ สอ อา สา ทอ อุ ทุ สาธุ อีกครั้งนะคะ สอ อา สา ทอ อุ ทุ สา ธุ เก่งมากค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆคะคำต่อมานะคะ เราเป็นเด็กนะคะ มารยาทที่ดีเมื่อพบผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องกราบไหว้ท่านอย่างนอบน้อมนั่นเอง แล้วผู้ใหญ่นะคะเป็นผู้ที่มีอายุมากกว่าเราค่ะเด็กๆคะ ดังนั้นครูฟ้าจึงนำคำว่าอายุมาให้เด็กๆสะกดกันนะคะ สะกดพร้อมครูฟ้าเลย อ อา อา ยอ อุ ยุ อา ยุ อีกครั้งนะคะ อ อา อา ยอ อุ ยุ อา ยุ ถ้าเด็กๆเจอคนที่อายุมากกว่า อย่าลืมสวัสดีทักทายนะคะ เอาละค่ะ คำต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆเป็นเด็กไทย มีมารยาทดี มีความสุภาพเรียบร้อย ครูฟ้าจึงนำคำว่าสุภาพมาให้เด็กๆสะกดกันค่ะ สอ อุ สุ พอ อา พอ ภาพ สุภาพ อีกครั้งนะคะ สอ อุ สุ พอ อา พอ ภาพ สุภาพ เก่งมากค่ะ เอาละค่ะ คำต่อมาค่ะเด็กๆค่ะ มารยาทที่ดีเนี่ย ควรกินจุแบบนี้ไหมคะเนี่ย ไม่ควรนะคะ ควรที่จะค่อยๆทานอย่างมีมารยาทนั่นเอง เอาละค่ะ ครูฟ้าจึงนำคำว่ากินจุมาให้เด็กๆได้สะกดกันนะคะ กอ อี นอ กิน จอ อุ จุ กิน จุ อีกครั้งนะคะ กอ อิ นอ กิน จอ อุ จุ เก่งมากค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆค่ะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ การอ่านของครูฟ้าในคลิปวิดีโอได้ทุกเมื่อเลยนะคะ วันนี้ครูฟ้าขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ